ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
เจริญพร ญาติโยม สยามชน คุณใหญ่ สถานที่ที่อาตมานั่งที่นี่ วัดศิมาลัยทรงธรรม ก่อนนั้นในประวัติความเดิม ก็เป็นดินแดนของดงพญาไฟ ซึ่งมีไข้ป่าชุกชุม มีสิงสาราสัตว์ ภูตผีปีศาจ เป็นที่โจทย์ขานกัน บุคคลที่จะผ่านดงพญาไฟ องค์ไหนที่ผ่านไปได้ ถ้าเป็นสมณชีพราหมณ์ องค์นั้นก็มีตบะจิตที่แรงกล้า สามารถที่จะข้ามพ้นอุปสรรค มารขวากหนาม ชนะจิตใจตัวเอง ในการปฏิบัติภาวนาหาวิเวกธรรม หาวิโมกขธรรม สุดท้าย เมื่อมีความเจริญขึ้นมา มีการยกทัพจับศึก มีการขนทัพผ่าน มีการขายของพ่อค้าวานิช มีชาวบ้านมาอยู่อาศัย ทำไร่ทำสวน ในรัชสมัยรัชกาลที่ห้า ท่านก็ทรงเปลี่ยนเป็นดงพญาเย็น คือให้เย็น อาตมามาอยู่ที่นี่ ก็มีถ้ำเล็กๆ พอได้หลบอาศัยแดดฝนลมหนาว ได้มาพักภาวนา รู้สึกมีความผูกพันกับที่แห่งนี้ เป็นที่ที่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านหลายๆองค์ ได้เคยมาพักค้างแรมก่อนจะข้ามเขาใหญ่ ดงพญาไฟ ดงพญาเย็น ที่นี่ก็สมัยมาอยู่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็เป็นที่สัปปายะสงบ เพราะไม่มีหมู่บ้านคน ไม่มีผู้คน ไม่มี ไม่มีความเจริญ เราขึ้นไปบนยอดเขา จะหาแสงตะเกียงสักดวง การก่อไฟสักที่หนึ่งก็ยังหาไม่ได้ และแล้ววันเวลาผ่านไป ความเจริญก็กลับขึ้นมา เพราะว่าน้ำท่วมกรุงเทพบ้าง มลภาวะเป็นพิษ ที่เชียงใหม่เชียงรายทางภาคเหนือบ้าง กาญจนบุรีเขื่อนจะแตกบ้าง ก็มีข่าวว่าเขาใหญ่เป็นบ้านหลังที่สอง เราจึงเห็นความเจริญของคนหลากหลายเชื้อชาติ วรรณะผิวพรรณ เพศ การศึกษา ได้มาอยู่อาศัย และเขาใหญ่ก็เป็นโอโซนอันดับเจ็ด เป็นที่ท่องเที่ยว เราจึงมีผู้คนทั้งหลายมากมายอย่างที่เห็นในปัจจุบัน การที่ ผ่านงานเมื่อวานนี้วันที่สามตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นวันที่เราเชิดชูให้สัจจะอธิษฐานแด่ครูบาอาจารย์ ก็หมายความว่า สมัยก่อนที่เราจะสร้างบารมี ก็มักจะหาครูบาอาจารย์เหนือใต้ออกตกแล้วก็ไป มาเลเซียเขมรกัมพูชา ลาวทุกดินแดนแล้วเข้าไปหาครูบาอาจารย์ หลวงปู่ศรีมหาวีโร หลวงปู่มีโชติปโล พระดีศรีอุบล หลายๆท่านหลายๆองค์ หลวงตามหาบัว หลายๆองค์หลวงปู่บุญยฤทธิ์ แล้วหาครูบาอาจารย์ ก็หาทั้งแผ่นดินนั่นแหละองค์ไหนดีหลวงพ่อสุมโนดาบส หลวงปู่บุญยฤทธิ์ องค์ไหนองค์ไหนแล้วก็ไปหาหาครูบาอาจารย์เพื่อเป็นที่พึ่ง แต่หลายองค์ก็ละสังขารไปตามกาลเวลา เราเองก็ เราเองก็มาอยู่ที่เนี่ยโคราช ก็นึกถึงพระเทพวิทยาคมเถระหลวงพ่อคูณ แม่ค้าก็ชวนเราไปทำโรงทาน ถวายทานท่านอยู่หลายปีทำโรงทาน รู้สึกมีความผูกพันอบอุ่น แล้วก็เหมือนท่านเป็นพ่อเป็นบิดา เป็นผู้นำแสงสว่าง ต่อจากครูบาอาจารย์หลวงปู่มีโชติปโลหลวงปู่สวง ให้จิตของเรา ได้มีที่พึ่งที่ระลึกได้เดินทางถูก ก็ครั้งหนึ่งก็เราก็ฝันไปว่า ท่านจะออกจากโรงพยาบาลศิริราชท่านป่วยหนักอาพาธ ต้องผ่าหัวใจใบพัดหัวใจ ท่านจะออกจากศิริราช แต่อาการท่านก็หนักมากว่าอย่างนั้น เทวดาก็บอกว่าให้เอาเจดีย์เนี่ยที่เราสร้างอยู่เนี่ยถวายท่าน ก็ยังนึกว่าเอ๊ะ ท่านจะละสังขารเหรอท่านไม่กลับวัดบ้านไร่ เราก็เลย นึกถึงพระ พระดินเผาที่เราสร้างถวายวัดต่างๆทั่วประเทศหินที่เราถวายทั่วประเทศแม้พุทธรูปพุทธรูปองค์ใหญ่องค์เล็กที่เห็นรอบๆวัดเนี่ยเราก็ทำถวายพระ วัดที่ท่านอยู่ในชนบทวัดที่ท่านกันดารท่านอยากมีพระอุปคุตหลวงปู่มั่น สมเด็จพระจารย์โต หลวงปู่ทวดหลวงพ่อสด พระภิกษุสุนีพระอรหันต์เนี่ยเราก็จะมีแจกจ่ายทั่วประเทศ พอเรานึกถึง นึกถึงเจดีย์ที่จะถวายเทวดาท่านบอกดลใจอย่างนั้น เราก็เลยนำพระดินเผานี้ไปถวายท่านที่หนองบัวลอง ก็กล่าวตามความที่เราได้ทราบ ว่าเรามีเจตนาที่จะขอถวายหลวงพ่อเพราะหลวงพ่อหยุดสร้างพระแล้ว ท่านหยุดสร้างพระแล้ว ท่าน ท่านจะอยู่ที่หนองบัวรองที่โคราชจะไม่เข้าวัดบ้านไร่ และสิ่งที่เราอยากจะให้ท่าน บริสุทธิ์สดใสก็คือว่าให้ท่านได้มีวัตถุมงคลคือพระดินเผานี้แจกตลอดชีวิตของท่าน ก็เลยตั้งปณิธานอย่างนั้นต่อหลวงพ่อ เราบอกเทวดาให้เอาเจดีย์มาถวาย ท่านบอกว่าต้องการทรัพย์เท่าไหร่ต้องการเงินเท่าไหร่ แล้วก็นึกไม่ออกนึกไม่ทัน ในขณะที่คนเยอะแยะที่จ้องมองเราอยู่ แล้วก็เลย กล่าวกับท่านว่า ลูกขอบารมี ที่จะ อยู่ในพุทธศาสนา สร้างบรมธาตุเจดีย์นี้ถวายหลวงพ่อคูณ ก็จึงเป็นที่มาของงานวันที่สามตุลาคม สองห้าหกสามเมื่อวาน โดยมีการบรรจุเกศาหลวงพ่อคูณปริสุทธโท โดยสมศักดิ์ปริสุทธโธ เหมตานนท์ลูกศิษย์คนสนิทของท่านที่เก็บเกศาท่านไว้ได้นำมามอบให้ มีพลเอกเชษฐาธนจาโร ลูกศิษย์เก่า เป็นสิบปีแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผบทบอดีตและคุณไพวงษ์เตชะณรงค์ คุณธนพงศ์ที่ร่วมกันจัดสร้างลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนที่ร่วมจัดสร้างหลวงพ่อคูณองค์สิบเอ็ดเมตรแล้วก็เป็นสวนธรรมหลวงพ่อคูณ ที่มีภาพปรากฏอยู่ ได้บรรจุเกศาโดยมีสมเด็จพุทธชินวงศ์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวัดวัดไตรมิตรวิทยา ท่านได้ทรงเมตตามาเป็นประธานสงฆ์ในการบรรจุ มีศรัทธาญาติโยมมากมาย ได้มาร่วมอนุโมทนาในการจัดสร้างปณิธานที่เราตั้งใจจะถวายหลวงพ่อคูณ ดังนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นงานพุทธศิลป์วัดศิมาลัยทรงธรรมหรืองานเหรียญที่เราประดับ รัชกาลที่เก้าเหรียญเหรียญในหลวงเป็นเทวดาเป็นสมุติเทพ เป็นพระพรหมเป็นโพธิสัตว์เป็นพระเจ้าหรือเรื่องเล่าเรื่องราวเอตทัคคะ แปดสิบคนแปดสิบองค์หรือเรื่องราวพุทธเจ้าห้าร้อยชาติที่เราสร้างไว้เป็นงานพุทธศิลป์ตั้งแต่ข้างล่างจนถึงยอดเขา สิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็ถือโอกาสได้อนุโมทนากรวดน้ำทักขิโณทก ถวายแด่บุคคลที่ร่วมงานทุกท่านทุกคนในการจัดสร้างหลวงพ่อคูณ จะเป็น เป็นการเปิดตัว เป็นการเปิดปณิธานที่เราได้สร้าง ถวายท่าน บำเพ็ญมาตลอด สิบกว่าปี ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ยี่สิบปี ท่านเปิดให้เรามาเป็นลูกศิษย์ก็ สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปี ดังนั้นสิ่งที่เราทำนี้เป็นการเชิดชูครูบาอาจารย์เพราะวัดที่เราอยู่หินที่เราได้มาทรัพย์สินเงินทองเป็นของท่าน ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้คือกตัญญูกตเวทิตา คือการระลึกถึงคุณของท่านแล้วก็สรรเสริญ จึงสร้างรูปเหมือนของท่าน รูปหล่อของท่าน เป็นอนุสรณ์ อนุสรณ์สถานให้ทุกคนทั้งหลายได้ทราบว่าที่มาที่ไปนี้เกิดจากบารมีบุญของหลวงพ่อคูณวิสุทโธ ที่ท่านได้มอบประทานไว้แก่วัดศิมาลัยทรงธรรม ขออนุโมทนาทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร